ท่านผู้ฟังที่เคารพ ธรรมะของชาวบ้านจากสำนักวิปัสสนากรรมฐาน วัดพระนารายณ์มหาราชวันนี้ ดิฉันสิริกรินชัยจะพูดถึง ของขวัญจากพระพุทธเจ้า ของขวัญ ก็คือสิ่ง ที่ทำให้ระลึกถึงซึ่งกันและกัน สำหรับผู้รับและผู้ให้ เพื่อให้เกิดมิตรสัมพันธ์แน่นแฟ้นยั่งยืน ของขวัญนี้ก็อาจจะเป็นวัตถุหรือปัจจัย กาบกลอนโครงแต่งซึ่งสุดแต่ว่าใครจะเห็นดีเห็นชอบถนัดจัดสรรกันอย่างไร ไม่มีกฎเกณฑ์เลย ของขวัญนิยมให้กันทุกชาติทุกภาษา ในหมู่ชน ชาวโลก ตามวาระประเพณีของแต่ละชาติ คนไทยก็ถือโอกาสจัดให้กันในโอกาสที่จัดงานต่างๆเช่นวันเกิดวันแต่งงานบวชโกนผมไฟลูก หรือว่าขึ้นบ้านใหม่ งานฉลองต่างๆตลอดจน ขึ้นปีใหม่ วันที่1 มกราที่แล้วไปแล้ว ก็เป็นวันขึ้นปีใหม่ เราสมมติเรียกกันว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ โดยความนิยมตามกาลประเพณีก็มีการให้ของขวัญ อวยพรซึ่งกันและกัน แล้วก็เยี่ยมเยียนกันทำบุญตักบาตร ท่านทั้งหลายก็คงจะได้จัดสรร ของขวัญได้รับของขวัญกันทุกคนแล้วนะคะ สำหรับดิฉันก็เป็นผู้รับและเป็นผู้ให้อยู่ไม่น้อยทีเดียวค่ะ การพบปะสังสรรค์ทำบุญตักบาตรอวยพรกันและกันก็รู้สึกเป็นสุขใจอบอุ่นใจในระหว่าง ญาติมิตรเพื่อนฝูง ดิฉันขอขอบพระคุณทุกท่าน ผู้ ที่มีความหวังดีและขอถือโอกาสอวยพรปีใหม่ มายังท่านผู้ฟังทุกท่าน ในนามของคณะวิปัสสนากรรมฐานวัดพระนารายณ์มหาราช ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ด้วยผลแห่งกรรมดีทั้งมวลที่พวกเราได้บำเพ็ญมา จงคุ้มครองป้องกัน สัพพอันตรายแด่ทุกท่าน ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขความเจริญในคุณธรรมความดีมีลาภยศทรัพย์และบริวารถาวรยั่งยืนสืบไป แล้วก็ เมื่อได้พูดถึงของขวัญซึ่งพวกเรา ได้จัดสรรให้กันและกัน และรับจากกันและกันแล้ว ดิฉันก็นึกถึงของขวัญที่พระพุทธองค์ได้ให้ กับไว้กับชาวโลกทั้งหลาย แต่ของขวัญที่พระพุทธองค์ให้กับชาวโลกทั้งหลายนั้น เป็นของขวัญที่ยั่งยืนไม่มีวันหมดไม่มีวันเสื่อม สำหรับผู้ที่รู้รับและรู้รักษา ท่านผู้ฟังคงจะนึกออกแล้วนะคะว่า ของขวัญ ของพระพุทธเจ้าที่ให้นั้นคืออะไร คือโอวาทคำสอนของพระพุทธองค์3ข้อใหญ่ๆที่ว่า สัพพปาปัสสะอะกรณัง ซึ่งแปลว่าท่านทั้งหลายจงอย่าทำชั่วอย่าทำบาป กุศลสูปสัมปทาจงทำแต่ความดีคือบุญกุศล จะจิตตปริโยทปนัง จงทำจิตให้บริสุทธิ์ผ่องใส โอวาทซึ่งเปรียบเหมือนของขวัญอันวิเศษนี้ถ้าใครได้ปฏิบัติตามยึดถือเป็นหลักใจไว้ได้แล้ว ชีวิตย่อมจะสว่างด้วยปัญญา และมีความสุขแท้ การไม่ทำชั่วไม่ทำบาปนั้นพระพุทธองค์ก็ทรงวางกฎวินัยไว้ทุกระดับจิตของผู้ที่จะสามารถทำได้ เช่นผู้ครองเรือนทั้งหลาย พระพุทธองค์ก็วางศีลห้าไว้ให้ปฏิบัติ เป็นสัมมาอาชีวะคือเลี้ยงชีวิตโดยควรโดยชอบ มีหลักประกัน มีหลักธรรมะเป็นหลักประกัน มีศีลธรรมคุ้มครอง การดำเนินภารกิจ เพื่อยังชีวิตให้รอดอยู่โดยไม่มีอันตรายแห่งความผิดความบาปเช่นไม่ฆ่าไม่ทรมานไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์ ใจเราก็เป็นสุขสดชื่นมีอายุยืน ไม่ลักทรัพย์ไม่ฉ้อโกงไม่ทุจริตใจเราก็เป็นสุขไม่ต้องระแวงระวังภัยที่จะเกิดจากพยาบาทปองร้ายหรือว่า มีความผิดทางอาญาแผ่นดิน ไม่พูดเท็จไม่พูดส่อเสียดไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อ เหลวไหลยุยงให้ผู้อื่นเสียหาย เราก็เป็นสุขใจที่จะอยู่อย่างสงบไม่ฟุ้งซ่าน ไม่เจ้าชู้ประตูดินไม่ทำผิดลูกเขาเมียเขา เราก็มีความสุขไม่ต้องระวังภัยสะดุ้งกลัวว่าเขาจะมาทำร้ายแก้แค้นเราหรือว่าจะทำร้ายลูกเมียของเราตอบแทน ไม่เสพสุรายาเมาให้เสียสติเราก็มีความสุขมีสติสัมปชัญญะ ระลึกถึงสิ่งที่ถูกต้องดีงาม อยู่เสมอๆ ความชั่วความผิดก็น้อยลงเบาไป หลักวินัยของผู้ครองเรือน5อย่างที่พูดมาแล้วนี้ ก็ใช่ว่าจะยากเย็นเหลือบากว่าแรงของมนุษย์ปุถุชนเลย ถ้าหากว่าเราพยายามฝึกตัวฝึกใจงดเว้นอยู่อย่างธรรมชาติที่เป็นกุศลแล้ว ก็จะมีความปลอดภัย เป็นสุขอยู่กับธรรมชาติเรียกว่าไม่ทำชั่วไม่ทำบาป ข้อสองที่ว่าจะจงทำความดีคือบุญกุศลนั้น พระพุทธองค์ก็แนะแนวทางสังคมสงเคราะห์ไว้อย่างครบถ้วน เช่น ให้ทำทาน ทานก็หมายถึงการให้การเสียสละแบ่งปัน การเอื้อเฟื้อช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ทั้งกำลังกายกำลังใจกำลังความคิด กำลังทรัพย์ ซึ่งเป็นเจตนาดีปลูกเมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขาขึ้น ในตนเองและในผู้อื่นแม้แต่การให้ของขวัญซึ่งกันและกันก็จัดเข้าในหมวดทานได้ ตลอดจนขุดบ่อก่อศาลาสร้างสถาวรวัตถุ สร้างโรงพยาบาลโรงเรียนทำอาหารไปเลี้ยงพระภิกษุสามเณร หรือว่า ให้สิ่งของ แก่คนยากจนและผู้ประสบภัยต่างๆ ก็เป็นทานทั้งนั้น การให้ทานเสียสละเพื่อส่วนรวมต่างๆนั้นจึงเป็นความดีเป็นกรรมดีเป็นบุญกุศล เป็นการสร้างเหตุดีแล้วก็จะเป็นผลดีทั้งปัจจุบันและอนาคต เรื่องทานคือการให้การเสียสละนั้น ถ้าจะให้มีผลอานิสงส์เต็มที่ พระพุทธองค์ทรงสอนไว้ว่าต้องทำให้ประกอบพร้อมด้วยองค์สามคือกายวาจาใจ และครบทั้งสามการด้วยคือก่อนจะให้ก็มีจิตผ่องใสยินดีเต็มใจ เมื่อกำลังให้ก็มีจิตผ่องใสยินดีเต็มใจ เมื่อให้ไปแล้วนานเท่าใด ก็มันระลึกถึงทานของเราและมีจิตปลาบปลื้มยินดีที่เราได้ให้ได้บริจาคได้ทำไปแล้วนั้น อย่างน้อยๆก่อนนอนไหว้พระสวดมนต์แล้วก็นึกถึงทานของเราว่า เราได้ทำความดีอะไรไว้บ้างในวันนี้หรือที่แล้วๆมาเท่าที่เราจะนึกได้ แม้แต่เวลาเจ็บป่วยท่านผู้ใหญ่บางท่านก็ยังเตือนว่าให้นึกถึงบุญกุศลศีลทานที่เราได้ทำมาบ่อยๆว่า ได้ทำอะไรไปบ้างเท่าที่จะนึกได้ ก็จะเป็นกำลังใจให้ ได้รับความผ่องใสชุ่มชื่นระลึกได้แต่ความดีความเจ็บไข้ก็จะบรรเทาเบาคลายหายไปเร็ว ด้วยอำนาจ ผลกุศลของ ที่เราได้ทำไปนั้นได้ดลบันดาลช่วยอีกประการหนึ่งด้วย สำหรับข้อที่3ที่ว่าจงทำจิตให้บริสุทธิ์ผ่องใสนั้น ก็หมายถึงว่า ธรรมชาติของจิตนั้น ย่อมจะฟุ้งซ่านไปในอารมณ์ต่างๆดีบ้างชั่วบ้างสุขบ้างทุกข์บ้าง วนเวียนอยู่กับความคิดนึกตรึกตรอง การทำจิตให้ผ่องใสบริสุทธิ์นั้นต้องอาศัยสมาธิ จิตที่เคยฝึกสมาธิแล้ว ย่อมจะเข้าถึงความบริสุทธิ์ผ่องใสได้ แต่ความบริสุทธิ์ผ่องใสของจิตนั้นก็มีหลายระดับ หลายขั้นของแต่ละบุคคลผู้ปฏิบัติภาคเพียรภาวนาทางจิต เรียกว่าสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน ถ้านอกจากวิธีฝึกจิตทางสมถะและวิปัสสนานี้แล้วก็ไม่มีทางอื่นที่จะทำจิตให้บริสุทธิ์ผ่องใสเต็มที่ได้ เพราะถ้าจิตไม่นิ่งไม่สงบไม่มีสมาธิได้แล้วก็ไม่มีอะไรที่จะมาทำลายกิเลส ซึ่งเป็นเครื่องเศร้าหมองของจิตได้ เช่นความฟุ้งซ่านรำคาญความโกรธความพยาบาท ความรักความโลภหรือว่าความชอบความไม่ชอบต่างๆให้บรรเทาหรือสงบลงได้ ต้องอาศัยอำนาจของสมาธิเท่านั้นที่จะควบคุมจิตได้ คำสอนข้อนี้จึงเป็นของขวัญล้ำค่าสำหรับ ชาวโลกผู้รู้จักที่จะรับรองไว้เป็นเหตุเป็นผลที่จะนำความสุขสงบขั้นยอดขั้นสูงสุด มาเป็นแนวทางปรุงชีวิตจิตใจให้สูงขึ้นเจริญขึ้นทั้งภพปัจจุบันนี้และในอนาคตสืบต่อๆไป ท่านผู้ฟังที่รักคะ ทุกท่านที่กำลังฟังอยู่นี้ก็ล้วนแต่มีความสนใจต่อความดีคือธรรมะปฏิบัติอยู่แล้ว นับว่าท่านเป็นผู้มีโชคดีได้มาพบพระพุทธศาสนามีโอกาสรับของขวัญจากพระพุทธเจ้าอีกต่อๆไป ขอให้ทุกท่านมีความภาคเพียรมีความอดทน มีความพอใจที่จะก้าวไปสู่ทางสันติสุขคือการปฏิบัติธรรมะ โดยยึดถือ หลักปฏิบัติ สมถะและวิปัสสนาอย่างที่ ดิฉันและเพื่อนผู้บรรยายทั้งหลายได้บรรยายมาแล้วซึ่งเป็นทางถูกทางตรง และเป็นมหากุศลอย่างยิ่ง ที่ท่านจะต้องได้รับ และรักษาของขวัญจากพระพุทธเจ้าเอาไว้ได้ คือได้รับความสุขไพบูลย์สงบ เยือกเย็น ด้วยคุณธรรมของศีลทานสมาธิและปัญญา สำหรับวันนี้ก็หมดเวลานะคะขอยุติเพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีค่ะ